ด่างพอไหมคะ ด่างพอไหมคะ สวย ด่างค่ะด่าง ด่างด่างสวยๆค่ะ
De här små, vad heter de?
อ่า อ่า
Å, åkervindar, de här.
อ่า
De kommer
อ่า
och så klättrar de.
อ่า
Så klättrar de upp och så kväver de mina.
มาอีกแล้วค่ะ ส้มสวนดอกไม้ สวัสดีค่ะ ย่าจ๋าสวีเดนมาอีกแล้วค่ะ พามาส้มสวนดอกไม้เนาะค่ะ ตามฤดูกาลอีกแล้วนี่ สวนนี่ที่ย่าจ๋ามาซอยน้องเพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นทำสวนเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นให้ทำสวน พามามื้อนี้สิมาเบิ่งเพิ่นสิพากันไปเที่ยวประเทศอิตาลี เพิ่นก็เลยว่าสิให้มาเบิ่งดอกไม้มาหดน้ำดอกไม้ให้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็กำลังออกดอกนี่เป็นสถานที่ที่ยายจ๋ามาซอยเพิ่นเฮ็ดค่ะพี่น้อง นี่มาซอยเพิ่นมาเอาหญ้ามานี่นี่ต้นหญ้าต้นอันนี้กอหญ้านี่ยายจ๋าก็ตัดออกเบิดได้ลำแห้งลำหยังมันนี่มันขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องนี่ นะ ต้นหญ้าต้นไผ่นี่ ต้นสนเพิ่นมาปลูกไว้เนาะ สวยงามค่ะพี่น้องเพิ่นมีบ้านเป็นหลังเพิ่นอันนี้เพิ่นมีบริษัทเพิ่นมีบ้านเป็นหลังก็สวยงามค่ะ ต้นไม้ทุกต้นนี่ค่ะเป็นดอกถ้ามันแก่มากก็จะเป็นดอกสีม่วงหอมค่ะนี่ใส่อาหารได้นี่ค่ะพี่น้องนี่หอม นี่ค่ะ หอมเป็นเป็นหญ้าที่ใส่อาหารย่าจ๋าตัดออกหนีบออกพี่น้องหนีบต้นแก่หนีบง่ากิ่งเก่ากิ่งแก่มันออกพี่น้องนี่นี่มันกระโปงขึ้นมาใหม่สวยงามค่ะพี่น้อง อายาจ๋าพามาเบิ่งมาส้มหมองที่มาเฮ็ดงานเนาะ นี่ก็มีอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ สวยงามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง เพิ่นน่ะเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอดเด้เพิ่นก็เอาหญ้าอยู่ตลอดเจ้าของบ้านเพิ่นก็เลย ต้นไม้ด่าง ตั้งตั้งแต่กี้บ่ดะบ่บ่ด่างบ่เป็นบ่ออกเป็นสีนี้เด้ค่ะยายจ๋ามาหนีบออกหนีบใบเก่ามันออกถ้าเวลามันแก่มามันก็สิเป็นสีเขียวเนาะ นี่เพิ่นปลูกขึ้นมาใหม่เพิ่นก็ออกเป็นใบด่างค่ะ นี่ด่างอยากได้บ่ค่ะอยากได้บ่สวยงามค่ะด่าง ต้นไม้ด่างพี่น้อง จ้ะ นี่ต้นใหญ่มันไม้ด่างค่ะพี่น้อง นี่ ก็ดอกไม้สวยงามนี่เก้าอี้เพิ่นนั่ง เห็นค่ะพี่น้อง ยายจ๋าพามาถ่ายส้มสวน ค่ะพี่น้อง ดอกไม้แต่ละดอกแต่ละอันเพราะว่าหน้าเทศกาลดอกไม้ ออกดอกเนาะค่ะเป็นฤดูฤดูนี้เป็นฤดูไม้ออกดอกค่ะพี่น้องสวยงาม เพราะว่าพังพังพักหนึ่งก็แม่นฤดูผลไม้ ต้นผลไม้ออกดอก ค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ นี่ จ๋าพามาชมสวน
Hon kommer snart, hon ska bara fixa papper färdigt. Jag sa inget problem, vi
โอเค
är fina.
ไปเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Åh,
เด้
fin väder, vi kommer att titta fina trädgård.
เอ่อปีนเพิ่นว่า
Alla blommor.
เออเพิ่นว่าสวยงามอืมพามาเบิ่งสถานที่
De fin också.
หม้องเคยพามาเฮ็ดงานแล้วก็มาเบิ่ง สวนเพิ่นว่าซั่น นี่ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนหย่อมงามค่ะพี่น้อง นี่ ดอกนี้ นี่เพิ่นเอามาแม้แต่ต้นหญ้าเป็นดอกไม้สวยๆงามเพิ่นก็มาปลูกเนาะค่ะนี่ เป็นต้นหญ้าเด้ค่ะนี่มันออกดอกสวยงามค่ะพี่น้อง เป็นต้นหญ้า นี่ กันบ้านเฮาก็แม่นต้นหญ้า พูดนะค่ะพี่น้องนี่ดอกไม้หญ้าตั๊กแตนเด้ค่ะพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนนี่ค่ะพี่น้อง แต่เป็นดอกไม้อยู่สวนเลาแต่ตอนย่าจ๋ามาเฮ็ดน่ะต้นน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้องนี่เพิ่นมาปลูก นี่สวยงามค่ะพี่น้อง เห็นบ่หญ้าตั๊กแตนแต่ว่าเก็บบ่ได้ <laughs> มันอยู่สวนของเพิ่นเนาะอยู่สวนย่าจ๋าก็มีอยู่กับปลูกอยู่ค่ะนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่กำลังสิออกดอก ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งค่ะพี่น้องนี่หญ้าตั๊กแตน สวยงามค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม อันนี้ก็ต้นหนึ่งอีกชนิดหนึ่งอีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสถานที่กว้างแล้วค่ะเพิ่นมีบ้านเป็นหลังย่าจ๋ามาเฮ็ดให้เพิ่นซุปีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็น นี่ก็ดอกไม้คือกันค่ะ เห็นไหมนี่ก็ดอกไม้ค่ะ ดอกหอมเด้อค่ะพี่น้องนี่ ต้นหอมค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าแกรดเด้อ นี่ แกรดเด้อต้นหอมของบ้านเพิ่นค่ะ มันออกดอก สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมมาติดตามย่าจ๋าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ พอได้ย่าจ๋ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะช่วงตอนนี้เบิ่งเทศกาลนี้เบิ่งฤดูดอกไม้ไปซะก่อนค่ะดอกไม้ตามฤดูเนาะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาเด้อร่ำๆรวยๆทุกคนปังๆทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ